ธนาคารกลางทั่วโลกมีพันธกิจที่คล้ายคลึงกัน คือ ไม่เพียงต้องการเห็นเศรษฐกิจขยายตัว แต่ต้องเสริมสร้างให้เกิดความเติบโตอย่างยั่งยืน ธนาคารกลางจึงถูกออกแบบมา เพื่อรองรับการดำเนินนโยบายการเงินที่ต้องให้น้ำหนักกับเสถียรภาพในระยะยาว ถึงแม้การกระตุ้นเศรษฐกิจจะสามารถทำได้ผ่านการกำหนดอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำ ซึ่งจะสนับสนุนให้เศรษฐกิจขยายตัวได้อย่างรวดเร็วในระยะสั้น แต่มักต้องแลกมาด้วยภาวะเงินเฟ้อและอาจเป็นการสะสมความเปราะบางในระบบเศรษฐกิจ การก่อหนี้เกินตัวหรือพฤติกรรมการเก็งกำไรของนักลงทุน ซึ่งจะฉุดรั้งการเติบโตในระยะยาวนำไปสู่วิกฤตร้ายแรงได้ ในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นจาก 50% เป็น 90% ของ GDP ซึ่งมาพร้อมกับภาวะการเงินของครัวเรือนไทยที่เปราะบางมากขึ้นเรื่อยๆ โดยในปัจจุบัน 38% ของคนไทยมีหนี้ในระบบ มีปริมาณหนี้เฉลี่ยคนละ 540,000 บาท และส่วนใหญ่ มีหนี้ที่อาจไม่ก่อให้เกิดรายได้ ครัวเรือนบางกลุ่ม โดยเฉพาะกลุ่มรายได้น้อย ที่ต้องก่อหนี้ในช่วงที่ขาดรายได้จากวิกฤตโควิด เริ่มมีปัญหาในการชำระหนี้ เนื่องจากรายได้อาจยังไม่ฟื้นตัวดี ในขณะที่ มีเพียง 22% คนไทยที่มีเงินออมในระดับที่เพียงพอ และเพียง 16% ที่มีการออมเพื่อการเกษียณอายุ ในระดับประเทศ เราก็ประสบปัญหาการลงทุนที่ต่ำ มาอย่างต่อเนื่องและเป็นมาเวลายาวนาน การลงทุนโดยรวมของไทย จากที่เคยโตเฉลี่ย 10% ต่อปี ก่อนวิกฤตปี 40 ตอนนี้เหลือเพียง 2% ต่อปีในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา และในภาคอุตสาหกรรมไทย มีบริษัทเพียงไม่ถึง 3% เท่านั้นที่ลงทุนใน R&D หรือการวิจัยและพัฒนา ทำให้การลงทุนในด้านนี้ของไทย ต่ำเพียงประมาณ 1% ของ GDP ถ้าเทียบกับเพื่อนบ้านอย่างเกาหลีนะฮะสูงถึง 5% ของ GDP ในระดับโลก เราก็กำลังเผชิญปัญหากับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ซึ่งส่งผลให้เหตุการณ์สภาพอากาศสุดขั้วเกิดขึ้นบ่อยๆและมีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆเหตุการณ์เหล่านี้ กำลังส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจและชีวิต ของคนทั่วโลก ข้อมูลจากองค์กร World Meteorological Organization หรือองค์กรอุตุนิยมวิทยาโลกชี้ให้เห็นว่าผลกระทบและความเสียหายทางเศรษฐกิจจากเหตุการณ์ สุดขั้วเหล่านี้เกิดขึ้นทั่วโลกเพิ่มขึ้นกว่า 8 เท่าตัว ในช่วง 40 ปีที่ผ่านมา ท่านผู้มีเกียรติครับ ปัญหาต่างๆที่ได้เล่าไป ฟังดู อาจจะดู แตกต่างกัน แต่มีความ เกี่ยวข้องกันโดยตรง และแท้จริงแล้วปัญหาเหล่านี้มีจุดร่วมที่สำคัญ คือเป็นปัญหาที่เกิดจากการตัดสินใจโดยคำนึงถึงผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นในระยะสั้นเป็นหลัก และไม่ได้ให้ความสำคัญกับต้นทุนที่เกิดขึ้นในอนาคตมากเท่าที่ควร ซึ่งอาจจะเรียกได้ว่าเป็นปัญหาหนี้ในวงในนิยามหรือในวงกว้าง ที่ตัวเราเองในอนาคตหรือคนรุ่นหลังจะต้องมาชดใช้ ในภายหน้า จึงเป็นที่มาของงานสัมมนาวิชาการวันนี้ ที่จัดขึ้นในหัวข้อหนี้ The Economics of Balancing Today and Tomorrow งานสัมมนาในวันนี้จะมุ่งตอบคำถามสำคัญก็คือปัญหาหนี้ในสังคมไทยเกิดขึ้นได้อย่างไร โดยจะเจาะลึกไปถึงต้นตอของปัญหา พร้อมทั้งหาแนวทาง ที่เราทุกคนจะช่วยกันรักษาสมดุล ระหว่างระยะสั้นและระยะยาว เพื่อจะขับเคลื่อนสังคมไทยให้หลุดพ้นจากปัญหาเหล่านี้ ต้นตอของปัญหาหนี้ อาจแบ่งได้เป็นสองด้านด้วยกัน คือจากตัวปัจเจก และจากสภาพแวดล้อมที่อาจส่ง ผลต่อการตัดสินใจของปัจเจก ในด้านของปัจเจก แบบจำลองทางเศรษฐศาสตร์ที่เราใช้กันส่วนใหญ่มีสมมติฐานว่าคนเราเนี่ย เป็นคนที่ ใช้เหตุและใช้ผลเป็น rational agent ตัดสินใจบนข้อมูลที่ถูกต้องอะไรต่างๆ และเลือกกระทำที่จะส่งผลให้เรามีความเป็นอยู่ที่ดี แต่มีหลักฐานทางเศรษฐศาสตร์เชิงพฤติกรรม behavioral economics มากมาย ที่ชี้ให้เห็นว่าคนเราเนี่ยมีอคติเชิงพฤติกรรม หรือภาษาอังกฤษที่เรียกกันว่า behavioral bias ที่สร้างข้อจำกัดในการตัดสินใจ โดยหนึ่งใน behavioral bias ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องปัญหาหนี้โดยตรงเนี่ยก็คือ present bias หรือการเลือกให้ความสำคัญกับปัจจุบันมากเกินไป ซึ่งท่านจะได้เห็นในงานสัมมนาวันนี้ว่าเป็นสาเหตุสำคัญของการขาดวินัยและก่อให้เกิดปัญหาหนี้ตามมา เพราะเมื่อเราเห็นว่าปัจจุบันสำคัญที่สุด การตัดสินใจ ที่ทำให้ความสุขในวันนี้ลดลง แต่ช่วยเพิ่มความเป็นอยู่ที่ดีในอนาคต เช่นการออกกำลังกาย การลงทุน ก็มักจะถูกละเลยไป นอกจาก behavioral bias แล้วก็ยังมีข้อจำกัดอื่น ๆ ในระดับบุคคลที่ทำให้การตัดสินใจ ไม่ได้นำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดเสมอไป ไม่ว่าจะเป็นการประเมินอนาคตที่ดีเกินควร เช่น ไม่ออมเงินเพื่อการเกษียณ เพราะคิดว่ายังไงก็สามารถทำงานได้หารายได้ได้ไปเรื่อยๆ หรือไม่ซื้อประกันสุขภาพเท่าที่ควร เพราะคิดว่ายังไงก็คงไม่เจ็บป่วย หรือความไม่รู้ไม่เข้าใจ รวมถึงการไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลที่เพียงพอ เช่นการขาดความรู้ทางการเงิน เกี่ยวกับการกู้ยืมหรืออัตราดอกเบี้ย จนนำไปสู่ปัญหาการก่อหนี้ที่เกินตัวหรือเกินควร นอกจากนี้ข้อจำกัดในการตัดสินใจต่างๆ ข้างต้น ก็ส่งผลต่อการตัดสินใจของธุรกิจด้วย เช่นกัน หากขาดข้อมูลหรือประเมินรายได้และต้นทุนในการดำเนินการในอนาคตที่คลาดเคลื่อนไป ในด้านสภาพแวดล้อม นอกจากเรื่องปัจจัยทางด้านปัจเจกแล้ว ก็ต้องยอมรับว่าปัญหาหนี้ก็เกิดจากการที่กฎกติกา สภาพแวดล้อมที่เรียกรวมกันว่าสถาบัน ทั้งทางเศรษฐกิจ สังคมและการเมือง ที่ไม่เอื้อให้ปัจเจกคำนึงถึงผลประโยชน์ในอนาคตอย่างเพียงพอ ในที่นี้ผมจะขอยกตัวอย่างเรื่องปัญหาหนี้3ตัวอย่างด้วยกัน ตัวอย่างแรกก็คือปัญหาเรื่อง climate change ที่เกิดขึ้นจากความล้มเหลวของตลาดในเศรษฐศาสตร์ที่เรียกกันว่า market failure หรือ externalities ต่างๆ ผลกระทบภายนอก ซึ่งเกิดจากการกระทำบางอย่าง ไปกระทบกับความเป็นอยู่ของคนอื่นๆทำให้เกิดต้นทุนทางสังคมที่ผู้กระทำอาจไม่ได้คิดมาเป็นต้นทุนของตนเอง โดยในบริบทของปัญหา climate change การที่ธุรกิจไม่ต้องรับผิดชอบหรือแบกรับต้นทุนในการจัดการก๊าซเรือนกระจกทำให้ต้นทุนของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่ำกว่าที่เป็นจริง ธุรกิจจึงมีแนวโน้มที่จะปล่อยก๊าซเรือนกระจกในระดับที่สูงเกินระดับที่ควรจะเป็น จะเห็นได้ว่าบริษัทเหล่านี้ไม่ได้ทำอะไรผิดในเชิงธุรกิจในแง่กำไรขาดทุน หากแต่เพียงตอบสนองต่อกฎกติกาที่มีอยู่เท่านั้น ตัวอย่างที่สองคือปัญหาหนี้ครัวเรือน ที่ข้อจำกัดด้านพฤติกรรมของปัจเจก เช่นการใช้จ่ายเกินตัวเป็นสาเหตุเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นของปัญหา แต่อีกส่วนหนึ่งก็เกิดจากการที่ประชาชนขาดรายได้ที่เพียงพอต่อการเลี้ยงชีพ ขาดระบบโครงข่ายรองรับทางสังคม หรือ social safety net ที่ดีพอ และสถาบันการเงินไม่มีข้อมูลที่รอบด้านพอในการประเมินความเสี่ยงของผู้กู้อย่างเหมาะสม ดังนั้นเมื่อขาดรายได้และไม่มี social safety net คนก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากพึ่งพิงสินเชื่อ และอาจจะกู้เกินศักยภาพ หากสถาบันการเงินไม่สามารถประเมินความเสี่ยงที่แท้จริงได้ ตัวอย่างที่ 3 คือปัญหาการลงทุนต่ำของภาคธุรกิจ ซึ่งไม่เพียงแต่เกิดจากตัวธุรกิจเอง แต่ยังรวมไปถึงระบบตลาดที่ไม่แข่งขัน ที่ทำให้ทั้งธุรกิจใหญ่ที่ไม่ต้องแข่งขันก็ชนะ และธุรกิจเล็กที่ไม่สามารถแข่งขันได้ขาดแรงจูงใจที่จะลงทุน นอกจากนี้นโยบายของรัฐที่เน้นการช่วยเหลือระยะสั้น แต่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับการสร้างสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการลงทุน เช่นการลดกฎระเบียบที่ไม่จำเป็นพวก regulatory reform regulatory guillotine อะไรต่างๆ หรือการสร้างโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ที่จะช่วยเสริมสร้างความสามารถในการแข่งขันของธุรกิจ ตลอดถึงระบบการเงินที่ยังไม่เอื้อให้ธุรกิจเข้าถึงเงินทุนได้ ก็มีส่วนทำให้ธุรกิจไม่ลงทุนเท่าที่ควร แล้วเราจะแก้ปัญหาหนี้ของสังคมไทยอย่างไร ทุกท่านคงพอเห็นภาพแล้วว่าปัญหาหนี้ที่เรากำลังประสบอยู่เนี่ยเกิดได้จากทั้ง behavioral bias หรือข้อจำกัดในการตัดสินใจของปัจเจก และสถาบันที่ไม่เอื้อให้ปัจเจกคำนึงถึงผลประโยชน์ในอนาคตอย่างเพียงพอ ดังนั้นการแก้ปัญหาหนี้จึงจำเป็นต้องประกอบด้วยการแก้ในทั้งสองส่วนนี้ด้วยกัน ในส่วนของ behavioral bias และข้อจำกัดในการตัดสินใจของปัจเจก มีงานวิจัยทางเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมที่น่าสนใจมากมายในช่วง 20 ปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับการ nudge พฤติกรรมของคน เป็นกลไกการกระตุ้นพฤติกรรมที่ช่วยให้คนเนี่ยลดอคติทางด้าน behavior และสามารถตัดสินใจได้ตัวเองอย่างเหมาะสมมากขึ้น มีตัวอย่างที่ประสบผลสำเร็จทั้งในไทยและในต่างประเทศ เช่นการกำหนดให้การออมเพื่อการเกษียณภายใต้กองทุนสำรองเลี้ยงชีพต่างๆ เป็น default option ที่ทำให้คนทำงานในระบบมีเงินออมเพียงพอเพื่อการเกษียณมากขึ้น และนอกจากตัวอย่างดังกล่าว ท่านจะได้เห็นกรณีศึกษาอื่นๆตลอดงานสัมมนาวันนี้ ในส่วนของสถาบันที่ไม่เอื้อให้ปัจเจกคำนึงถึงอนาคตอย่างเพียงพอ เราจะต้องเร่งปรับแก้กฎกติการวมไปถึงการบังคับใช้กฎกติกาเหล่านั้น อย่างน้อยใน 3 ด้านด้วยกัน ด้านเศรษฐกิจ ต้องแก้ความล้มเหลวของตลาดในรูปแบบต่างๆ ที่นำไปสู่การสร้างหนี้ เช่นการทำให้ต้นทุนของธุรกิจสะท้อนต้นทุนที่แท้จริงต่อสังคมมากขึ้น การส่งเสริมกติกาในการแข่งขันของภาคธุรกิจ และเสริมสร้างให้ระบบการเงินทำงานได้ดีขึ้นเพื่อช่วยให้คนและธุรกิจมีโอกาสเติบโตและอย่างเท่าเทียม ทั่วถึงและยั่งยืน ด้านสังคม ก็ต้องสร้าง social safety net ที่ตอบโจทย์ ลงทุนในทรัพยากรมนุษย์เพื่อให้คนที่เป็นทรัพยากรของประเทศ มีความเป็นอยู่ที่ไม่ต้องกังวลถึงปัญหาเฉพาะหน้า ซึ่งจะนำไปสู่การคำนึงถึงความเป็นอยู่ที่ดีในอนาคตของตัวเองและคนอื่นในสังคม ด้านการเมือง ต้องผลักดันให้เกิดระบบถ่วงดุลที่ดีที่จะทำให้นโยบายสาธารณะในด้านต่างๆ เป็นไปได้โดยคำนึงถึงความสมดุลระหว่างระยะสั้นและระยะยาว แต่เรื่องนี้ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องง่าย ตัวอย่างที่ชัดแม้ในต่างประเทศ มีโค้ดอันหนึ่งที่ผมมักจะชอบใช้จาก อดีตนายกรัฐมนตรีของลักเซมเบิร์ก ซึ่งทีหลังได้รับเป็นตำแหน่งเป็นอดีตประธานคณะกรรมการกรรมาธิการของยุโรป และเป็นนักการเมืองที่ถือว่าประสบความสำเร็จมากเพื่อได้รับเลือกกลับมาหลายที ชื่อจอห์นโคลดยุงเกอร์ เขาพูดออกมาทีหนึ่งว่า "We all know what to do, but we don't know how to get re-elected once we do it." ก็เลย คือนักการเมืองทุกคนรู้ว่าต้องทำอะไร แต่เขาไม่รู้ว่าเมื่อทำไปแล้วเนี่ยทำสิ่งนั้นไปแล้วเนี่ยจะได้รับเลือกกลับมาอีกทีนะได้อย่างไรนะครับ ก็เป็นหน้าที่เราในฐานะที่ประชาชนอะไรต่างๆที่จะทำให้การตัดสินใจเขาเนี่ยมันง่ายขึ้นไปในทางที่เหมาะสมเนี่ยมากขึ้นนะครับ ในบริบทของประเทศไทยเองก็มีตัวอย่างของนโยบายในอดีตที่ให้น้ำหนักกับการแก้ปัญหาเฉพาะหน้ามากเกินไป ซึ่งมีงานวิจัย ที่ชี้ให้เห็นว่านโยบายเหล่านั้นอาจส่งผลต่อประเทศในระยะยาว เช่น งานวิจัยของสถาบันวิจัยป๋วย แสดงให้เห็นว่านโยบายพักหนี้เกษตรกร ในอดีตที่ ทำในวงกว้าง ทำอย่างต่อเนื่องมายาวนาน และไม่มีเงื่อนไขการรักษาวินัยทางการเงินที่ดี ส่งผล ให้ลูกหนี้ กว่า 60%มีโอกาสเป็นหนี้เรื้อรัง คือปิดหนี้ไม่จบ และกว่า 45%มีโอกาสผิดนัดชำระหนี้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ในทางกลับกันนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศในระยะยาวที่อาจต้องแลกมาด้วยต้นทุนในวันนี้ ก็เป็นไปได้ยากที่จะเกิดขึ้น เช่น การเพิ่มรายได้ภาษีในรูปแบบต่างๆ ที่จะทำให้ฐานะการคลังของประเทศยั่งยืนขึ้น หรือการเพิ่มงบประมาณด้านการศึกษาที่ทำให้เราสามารถพัฒนาทรัพยากรบุคคลของประเทศ ให้พร้อมสามารถในวันข้างหน้า สิ่งต่างๆ เหล่านี้กำลังทำให้ประเทศเสียโอกาส ที่จะพัฒนาศักยภาพ เสริมสร้างเสถียรภาพในระยะยาว และก่อให้เกิดปัญหาหนี้ ที่แม้จะไม่ใช่เรา แต่คนที่อยู่ในประเทศของเราต้องแบกรับในอนาคต ท่านผู้มีเกียรติครับ เช่นเดียวกับนโยบายสาธารณะอื่นๆ นโยบายการเงินก็มีต้นทุนและผลประโยชน์ ที่ผู้ดำเนินนโยบายต้องพยายามรักษาสมดุลระหว่างระยะสั้นและระยะยาว ธนาคารกลางทั่วโลกมีพันธกิจที่คล้ายคลึงกัน คือไม่เพียงต้องการเห็นเศรษฐกิจขยายตัว แต่ต้องเสริมสร้างให้เกิดความเติบโตอย่างยั่งยืนด้วย ซึ่งต้องอาศัยเสถียรภาพด้านราคาและเสถียรภาพระบบการเงินเป็นพื้นฐานที่สำคัญ ธนาคารกลางจึงถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการดำเนินนโยบายการเงินที่ต้องให้น้ำหนักกับเสถียรภาพในระยะยาว ถึงแม้การกระตุ้นเศรษฐกิจจะสามารถทำได้ผ่านการกำหนดอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำ ซึ่งจะสนับสนุนให้เศรษฐกิจขยายตัวได้อย่างรวดเร็วในระยะสั้น แต่มักต้องแลกมาด้วยภาวะเงินเฟ้อและอาจเป็นการสะสมความเปราะบางในระบบเศรษฐกิจ การก่อหนี้เกินตัวหรือพฤติกรรมการเก็งกำไรของนักลงทุน ซึ่งจะฉุดรั้งการเติบโตในระยะยาวนำไปสู่วิกฤตร้ายแรงได้ หน้าที่ในการมองยาวของธนาคารกลางจึงต้องมาพร้อมกับความอิสระในการดำเนินงานเพื่อให้บรรลุพันธกิจดังกล่าว หลายๆ ครั้งในการทำหน้าที่ของธนาคารกลางต้องดำเนินนโยบายในลักษณะที่สวนทางกับวัฏจักรเศรษฐกิจ ซึ่งกระทบต่อทุกภาคส่วนเป็นวงกว้างและย่อมมีทั้งผู้ที่ได้ประโยชน์และเสียประโยชน์ ดังนั้นหากธนาคารกลางไม่อิสระเพียงพอก็อาจทำให้เสียหลักการของการมองยาว งานวิจัยจำนวนมากชี้ให้เห็นว่าความเป็นอิสระและความน่าเชื่อถือของธนาคารกลางเป็นปัจจัยสำคัญในการทำให้เกิดเสถียรภาพด้านราคา ตัวอย่างงานวิจัยของ IMF หรือกองทุนการเงินระหว่างประเทศในปี 2023 ก็พบว่าประเทศที่ธนาคารกลาง เป็นอิสระและน่าเชื่อถือสามารถยึดเหนี่ยวการคาดการณ์เงินเฟ้อได้ดีกว่า และประสบความสำเร็จในการดูแลเงินเฟ้อให้อยู่ในระดับต่ำที่ผ่านมาธนาคารแห่งประเทศไทยได้ดำเนินการในหลาย ๆ ด้านเพื่อช่วยให้ระบบเศรษฐกิจของประเทศมีเสถียรภาพและประสิทธิภาพในระยะยาว ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินนโยบายการเงินที่คำนึงถึงเสถียรภาพเป็นสำคัญ ให้อัตราดอกเบี้ยอยู่ในระดับที่สอดคล้องกับแนวโน้มเศรษฐกิจและเงินเฟ้อ และในขณะเดียวกันต้องไม่เอื้อให้เกิดการสะสมความเสี่ยงเชิงระบบ การออกมาตรการให้สินเชื่ออย่างรับผิดชอบและเป็นธรรม หรือที่เรียกกันว่า responsible lending เพื่อยกระดับมาตรฐานของสถาบันการเงิน ให้มีความรับผิดชอบต่อลูกหนี้ตลอดวงจรของการเป็นหนี้ และส่งเสริมให้ประชาชนไทยมีวินัยทางการเงินอันจะเป็นรากฐานสำคัญในการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนอย่างยั่งยืน และการพัฒนาระบบการเงินที่ตอบสนองความต้องการของผู้ใช้บริการทุกกลุ่มอย่างเท่าเทียมและทั่วถึง เพื่อสนับสนุนครัวเรือนและธุรกิจในการเปลี่ยนผ่านสู่เศรษฐกิจในโลกยุคใหม่ ท่านผู้มีเกียรติครับ งานสัมมนาวิชาการธนาคารแห่งประเทศไทยในปีนี้จัดขึ้นภายใต้หัวข้อหนี้ The Economics of Balancing Today and Tomorrow ด้วยจุดประสงค์ 2 ประการด้วยกัน 1. เพื่อชี้ให้เห็นว่าการตัดสินใจที่คำนึงถึงผลประโยชน์ระยะสั้นโดยไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ผลกระทบในระยะยาวเท่าที่ควรในทุกๆระดับ ได้สร้างกำลังสร้างและจะสร้างต้นทุนให้กับประเทศมากมาย และ 2. เพื่อชี้ให้เห็นว่าการตัดสินใจที่ไม่คำนึงถึงอนาคตเหล่านี้ หลายครั้งก็เกิดจากพฤติกรรมของตัวปัจเจกเอง แต่ในหลายครั้งก็เกิดขึ้นจากสถาบันทางด้านเศรษฐกิจสังคม และการเมืองที่เอื้อและสนับสนุนให้คนคำนึงถึงผลประโยชน์ในระยะสั้น ดังนั้นกลไกการแก้ปัญหาจำเป็นต้องแก้ทั้งสองด้านนี้ไปด้วยกัน และทุกขณะที่เราปล่อยผ่านปัญหาหนี้เหล่านี้ก็จะสะสมฝังรากลึกขึ้นทำให้ต้นทุนในการแก้ปัญหาสูงขึ้น การเริ่มตั้งแต่การตระหนักรู้ถึงปัญหาเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่การแก้ไข ซึ่งไม่มีใครหรือหน่วยงานใดสามารถแก้ปัญหาหนี้เนี่ยได้เพียงลำพัง หากต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน หรือประชาสังคม รวมทั้งทุกท่านที่กำลังฟังอยู่ โดยอาจจะเริ่มจากสิ่งที่เราทำได้ คือการสำรวจและพยายามปรับพฤติกรรมที่ไม่คำนึงถึงอนาคตของตัวเราเอง ศึกษานโยบายต่างๆ และเรียกร้องผ่านกลไกประชาธิปไตย โดยให้ผู้กำหนดนโยบายออกนโยบายที่คิดถึงผลระยะยาวต่อประเทศเนี่ยได้มากขึ้น ท้ายที่สุดนี้ ผมขอขอบคุณคณะผู้วิจัย ผู้ทรงคุณวุฒิและผู้ร่วมเสวนาทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานสัมมนาวิชาการของธนาคารแห่งประเทศไทย ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่างานสัมมนาในครั้งนี้จะช่วยสร้างความตระหนักรู้